ทดสอบกล้อง iPhone ตัวท็อปปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับผมกับทดสอบกล้อง Android ตัวท็อปต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ตัวไหนจะถ่ายออกมาได้สวยกว่ากันแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาถ่ายให้ดูครับผม
ก๋วยเตี๋ยวโบราณแต้จิ๋วเชียงใหม่จ้า
โอเคครับ ถือว่าเป็นมวยคู่หมัดที่น่าสนุกที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวกล้องของตัวท็อปนะครับ ทั้ง iPhone นะครับ ที่เพิ่งออกมาปลายปีที่แล้ว iPhone 12 Pro Max นะครับผม แล้วก็ตัวท็อปที่เพิ่งออกมาต้นปีออกมาล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของ Android ฝั่ง Samsung นะครับผม Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับ ตัวนี้มีกล้องที่แบบว่าฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาถ่ายรูปนะครับออกมาเป็นแบบว่าให้ดูกันครบทุกกล้องเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคนเดียวครับ วันนี้ตี๋โอเชิญนางแบบของเรานะครับ ผมนางแบบประจำช่องไปแล้วนะครับ น้องเจนนี่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมนี่ วันนี้เราก็จะมาถ่ายตัวกล้องตัวท็อปของเรากันนะครับผมกับธีมออกแนวจีนๆหน่อยครับเข้ากับบรรยากาศตรุษจีนนะครับผสมกับวาเลนไทน์เล็กน้อยนะครับผมมันหวานสไตล์วาเลนไทน์ของน้องเจนนี่นะครับผสมกับธีมจีนๆนิดนึงนะครับผมป้าเดี๋ยวเราเริ่มไปถ่ายรูปกันแต่อย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดอะไรแบบนี้นะไปโอเคครับก่อนที่เราจะไป test กันนะครับผมตี๋โอขออนุญาตพูดในส่วนของสเปคของทั้งสองตัวกันก่อนนะครับผมในส่วนของ iPhone 12 Pro Max ครับเจนนี่กล้องเนี่ยจำง่ายมากเลย สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งเลนส์ wide นะครับผมแล้วก็เลนส์ ultra wide ที่เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับผมแล้วก็เลนส์ tele นะครับซึ่งเอาไว้ซูมนะครับผมในส่วนของตัวของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยตัวนี้นะครับผมมีมาให้อยู่ สี่ กล้องนะครับผมมีเลนส์หลักเนี่ยเลนส์ wide นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับพิกเซลเยอะมากนะครับผมในส่วนของเลนส์ wide นะครับจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับผมแล้วก็เลนส์ tele นะครับเลนส์ tele รอบนี้เนี่ยมีอยู่ สอง ตัวนะครับผมจะมีขนาดพิกเซลอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล tele เขาแบ่งเอาระยะซูมนะครับระยะซูมใกล้ซูมไกลอีกนะครับผมซึ่งตัวนี้ซูมได้ไกลได้ร้อยเท่าเลยนะครับจะแตกต่างกับ iPhone ซึ่งเดี๋ยวการซูมเดี๋ยวเรามา test กันสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับแต่มีแถมมาให้อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการโฟกัสรอบนี้ Samsung ออกมาเป็นเลเซอร์นะครับมีเลเซอร์มาเพื่อวัดระยะการโฟกัสจริงๆก็คล้ายๆกับตัวของ iPhone iPhone ตัวนี้ iPhone สิบสอง Pro กับ สิบสอง Pro Max เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า LiDAR Scanner ก็จริงๆทำงานคล้ายๆกันนะครับผมถ้างั้นรู้สเปคแล้วเดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับผมไป อันนี้ขอเริ่มที่เลนส์วายนะครับแหมสาม สอง หนึ่ง อ่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra กันบ้างนะครับ อันนี้เลนส์วายนะ ปั๊บ
เหมือนกันเลยนะ แต่อันนี้โทนสีอันนี้จะเห็นฟ้าชัดกว่า อันนี้จะไม่ชัด
อืม detail ในฝั่งของตัวต้องดูมังกร
ใช่
มังกรของตัวนี้เห็นเป็นเกล็ดเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
มีความละเอียดชัดมาก
ใช่ จริงๆแล้วอันนี้ลืมปรับเป็น ร้อยแปด ล้าน เราเลือกที่สามารถเป็น ร้อยแปด ล้านก็ได้ หรือว่าจะไม่ให้เป็น ร้อยแปด ล้าน มันก็จะออกมาเป็น สิบสอง ล้าน ซึ่งโทนสีที่ออกมามันจะแตกต่างกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test ในแบบของ ร้อยแปด ล้านกันบ้าง เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ สิบสอง ล้านป่ะเดี๋ยวเรา
ก็คือเท่า
ใช่ เดี๋ยวมาลอง test ดูว่าสีสันมันจะแตกต่างกันขนาดไหน ก็คล้ายๆกันอยู่แต่มันจะมีแบบโทนแบบรู้สึกว่ามันเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่เรื่องความละเอียดไม่ต้องพูดถึงครับคราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเกล็ดนะอันนี้คือก็จะเห็นเกล็ดชัดขึ้นมาแบบมี
เข้มๆ ใช่
detail ค่อนข้างเยอะนะครับผมไปเดี๋ยวไปลองหาโซนอื่นถ่ายรูปกันบ้างเลนส์ ultra wide การที่เราอยู่ในโหมด ร้อยแปด ล้านอยู่นะครับผมเป็นพิกเซล ร้อยแปด ล้านเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าถ้าไปที่รูปโหมดรูปถ่ายมันจะไม่มีปรับเลนระยะให้นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับให้มันออกจาก ร้อยแปด ล้านเนี่ยมันจะมีโผล่เป็นฟังก์ชันว่าจะเอา ultra wide หรือว่า เลนส์ซูมหรือว่าเลนส์ปกตินะครับผมบางคนหาไม่เจอไงถ้าอยากจะปรับระยะได้จะต้องเอา ร้อยแปด ล้านออกก่อนนะครับผมอาจจะมีขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับแตกต่างกับ iPhone สาม สอง หนึ่ง อย่างที่บอกไปว่าเลนส์ ultra wide เนี่ยจริงๆแล้วของ iPhone กับตัวของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยองศาจะแตกต่างกันเล็กน้อยในฝั่งของ iPhone เนี่ยมันจะได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเก็บมุมกว้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาส่วน Samsung เนี่ยสไตล์เขาจะไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา หนึ่ง สอง สาม มันจะได้มุมที่กว้างกว่านิดหน่อยเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันอันนี้สีจะออกสดๆเนาะ
สีจะออกสดสดเก็บเหมือนแสงได้ดีค่ะ
อืม สไตล์แบบบล็อกเกอร์สไตล์แบบอินฟลูเอนเซอร์ชอบอันไหนมากกว่า ถ้าเอาจริงๆ
ส่วนตัวเหรอคะ
เออเออ
ส่วนตัว เท่าที่ดูนี้จะชอบโทนสีนี้มากกว่าเพราะว่ามันสีมันสดแล้ว เหมือน มันชัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบฝั่งของซัมซุงมากกว่า
อืม แต่ถ้าดูที่หน้าดูดูชัดเข้าไปที่หน้า
ทางซัมซุงจะทำได้ดีกว่า <laughs> ใช่
เหรอโอเค อันนี้เราไม่ได้ตังค์จากใครนะครับผม <laughs> ไม่ต้องเชียร์ไหนก็ได้นะ
ไม่เท่าที่ดูจริงๆก็คือสีมันสดกว่าจริง
อ่าโอเค ถ้าถ้าเป็นบล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ก็ควรจะเป็นสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงน่าจะชอบสีสดมากกว่าอ่าโอเคสาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวมาลองถ่ายในโหมด Portrait กันบ้างนะครับผมหรือโหมดถ่ายภาพบุคคลกันบ้างนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปของวงการทั้งคู่นะครับเรื่องของกล้องเนี่ยรุ่นไหนจะเก็บลายผมเบลอแบบว่าไม่เบลอลายผมหรือเบลอผิดจุดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาลอง test กันนะครับผมคือ iPhone นะครับมีสองระยะนะครับผมให้เราได้เลือกนะครับอันนี้ระยะใกล้นะครับเราอาจจะต้องเดินถอยออกจากแบบมาประมาณนึงนะครับเราสามารถเลือกเลือกโหมดได้นะครับผมหรือว่าเราจะแตะหนึ่งครั้งเพื่อทำให้มันเลนมันวายออกมาได้นะครับสาม สอง หนึ่งอ่ามันก็จะได้ภาพที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมโอเคของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี กันบ้างนะครับผมตรงนี้ตัวนี้ก็เก็บได้สองระยะเหมือนกันนะครับผม ซึ่งโหมดต่างๆนะครับผมในฝั่งของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้เนี่ยก็มีโหมดเข้ามาแล้วนะครับเป็น Studio Lighting คล้ายๆกับตัวของ iPhone นะครับผมก็มีได้เหมือนกันนะฮะปึ๊บปึ๊บ สามารถเลือกได้แต่ที่ตี๋โอชอบเนี่ยเป็นอันนี้ครับเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็เก็บสีเฉพาะตัวนางแบบนะครับผมและส่วนอื่นเนี่ยจะเป็นสีแบบว่าสีขาวดำมันก็จะทำให้ดูนางแบบแบบเด่นขึ้นมานะครับในส่วนของ iPhone มันจะมีโหมดเป็นละลายฉากหลังเป็นมืดไปเลยแล้วเก็บสีไว้หรือว่าเป็นโหมดละลายฉากหลังให้เป็นมืดไปเลยแล้วเป็นขาวดำหรือว่าให้ฉากหลังเป็นสีขาวแต่การทำงานมันก็จะดูลอย <laughs> อาจจะตัดฉากเป็นประมาณนี้แบบนี้โอเคกว่าเนอะ
ใช่ค่ะ
ดู
อันนี้
อันนี้ดูเงาเงายังไงมัน <laughs> เหมือนมา
มัน
น่ากลัวยังไง
มันตัดต่อ
เออเออ อันนี้จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมอ่ะไป
Portrait นี้จะชอบ
ของ iPhone
ของ iPhone มากกว่า
อืม
เพราะว่าเหมือน
สีมันดูดูละมุนละมุนกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บล็อกเกอร์จะน่าจะชอบ Portrait ของ iPhone มากกว่านะครับผมตัวนี้สวยนะครับผมจริงๆแล้วอยากจะแนะนำฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่จริงๆแล้วตี๋โอชอบมากเลยนะในฝั่งของ Samsung เนี่ย มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Single Take นะครับผมซึ่ง Single Take เนี่ยเราแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยเวลาถ่ายรูปให้แฟนนะครับผมกดโหมดเนี้ยมันจะแบบเก็บ moment นั้นไว้แล้วไปใช้ เอ ไอ ไปประมวลภาพให้นะครับผมทำให้แบบได้ moment อะไรต่างๆน่ารักมากมายเลยเดี๋ยวลองดูนะครับผมเดี๋ยวลองให้น้องเจนนี่เนี่ยเดินเดินวนไปวนมาทำอะไรน่ารักน่ารักก็ได้สาม สอง หนึ่ง วนได้เลยเต็มที่ อ่าโอเคนี่นะครับผมเนี่ยเวลาเราเข้าโหมด Single Take เสร็จปุ๊บนะครับผมมันจะมีไฟล์ภาพที่เป็นกลมๆในโหมดรูปภาพของเราเราแตะเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ปัดขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นภาพที่เขาเก็บมาให้เราอ่ะใช้ เอ ไอ ประมวลผล
อืม
เนี่ยมันก็จะเก็บภาพโซนที่แบบคิดว่าดีที่สุดน่ารักที่สุดนี่ เก็บให้เป็น นี่เห็นไหมเห็นไหม มีช็อตที่มันเป็น movement เขาเลือกมาให้เลย
อืม
อืม มุมนี้ภาพนี้เหรอ เอ๊ หรือว่าเก๋ๆพี่เลยชอบหมุนนี้มากมันไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเอาไปโพสต์โซเชียลได้เลยสบายๆ
อืม
อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ไปโอเค เดี๋ยวไปลอง test อย่างอื่นกันต่อ สาม สอง หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยน่าจะเห็นแบบเป็น ระบบ เอช ดี อาร์ ชัดเลยว่าอันไหนเจ๋งกว่านะครับ โอเค
เพราะมุมนี้เป็นมุมย้อนแสง
ใช่ มุมนี้เป็นมุมย้อนแสง จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่า
ทำได้ดี
ทำได้ดีเลยนะทั้งคู่เลยนะ
ทั้งคู่
สีกางเกงอันไหนดูเหมือนของจริงมากกว่า
อืม อันนี้ค่ะนี้ใช่เพราะว่าไม่ได้เข้มขนาดนั้น
อันนี้นะ โอเค
มันจะเป็นแบบออกสีเฟดๆหน่อย
อืม
อันนี้ให้
ให้ iPhone
iPhone ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นโดนแสงจ้า iPhone ก็ถือว่าเก็บ เอช ดี อาร์ เก็บแสงได้สวยกว่านะ
อ่าใช่
ดูฟุ้งๆ นวลๆ กว่า ระหว่างนี้เดี๋ยวขอลอง test แบบตอนเดินขึ้นบันไดอ่ะ อยากลอง test แบบวิดีโออ่ะ เอาแบบเดินให้สั่นๆ กันไปเลย วิดีโอถ่ายแบบ โฟร์ เค นะครับผม หกสิบ เฟรม สีสันออกมาแล้วก็นอกจากเรื่องสีสันแล้วอ่ะ กันสั่นอันไหนจะ work กว่า อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองลองเดินขึ้นบันไดกันดีกว่า นี่นะครับไป่ะลองเดินขึ้นบันไดกัน ถือกันอย่างนี้นะฮะ ไม่มีไม้อะไรทั้งนั้นนะครับผม ลองเดินขึ้นบันไดกัน ปึ๊บ ถือกันอย่างนี้นะฮะ ไม่มีไม้อะไรทั้งนั้นนะครับผม ลอง test กันสั่นกันไป ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ ดูนุ่มนวลทั้งคู่เลยเว้ย แต่ว่าสีนี้ยังคงสดนะ
แต่สีใช่ใช่
ถ้าใครชอบสีสดๆก็แบบต้อง iPhone เลยอะดู iPhone แบบสีสดมาก แต่กันสั่นน่ะรอบนี้ดีทั้งคู่เลยนะ ถือว่า
ใช่
ใช้ได้ทั้งคู่เลยอะถ้าเปิด โฟร์ เค นะครับผม แล้วก็เปิดกันสั่นแบบ Super Steady เนี่ย Samsung เนี่ยไม่สามารถเปิดเลน Ultra Wide ได้นะครับ ใครอยากได้แบบเก็บเลน Ultra Wide แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ไปด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ smooth smooth ไปด้วยเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็น iPhone นะครับผม สาม สอง หนึ่ง มาเดี๋ยวมาลอง test การซูมกันดีกว่า เอาจริงๆแล้วถามน้องเจนนี่ว่าปกติแล้วถ่ายแบบซูมบ้างไหม มีมือถือได้ถ่าย
ไม่ไม่ไม่ค่อยถ่ายซูมขนาดนั้น เพราะส่วนตัวถ่ายแค่แบบภาพบุคคลหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
ไม่ค่อยนะ อืมเวลาเราถ่ายขนมเค้กถ่ายอะไรก็เราก็ไม่ได้ซูมขนาดนั้นใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ว่ามันมีซูมมาให้เดี๋ยวเราลอง test กันว่าการซูมอันไหนมันจะซูมได้ไกลกว่าแล้ว ซึ่งมันจริงๆแล้วมันเป็นไฮไลท์ของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผม เดี๋ยวมาลองซูมกันนะครับผม โดยการซูมตัวนี้เนี่ยถ้า Optical ของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ตัวนี้นะครับผม อย่างที่บอกไปมันมีสองเลน tele นะครับ มันจะมีคูณสามนะครับผมกับคูณสิบนะครับ โดยที่ตรงนี้ไอ้คูณสามกับคูณสิบเนี่ยความละเอียดมันจะไม่เสียนะครับผมนี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 ร้อย อยู่ที่ตัวอักษรนี่จริงๆคงไม่พอนะครับเราควรจะต้องไป ตึกนั้นแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย รอบนี้จริงๆมันมีล็อกโฟกัสได้ด้วยนะ คือปัญหาเวลาเราซูมไกลๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของมือสั่นถ้าเราอยู่ที่เดิมมากๆเนี่ยเห็นไหมว่า ตัวไอ้ทางขวาบนน่ะไอ้ตัวหน้าต่างให้แบบให้เราดูเนี่ยมันจะล็อกล็อกโฟกัสไม่ให้เราเลยคือมือขยับนิดนึงเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่ส่ายนะครับผมปั๊บและการที่เราถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วระบบของ Samsung ก็จะมีการ ประมวลผลโดยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับมันจะเกลี่ยสีให้มันดูแบบภาพมันดูไม่บิดเบี้ยวอะไรประมาณนี้ดูคมมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาลองของ iPhone กันบ้างนะครับผม สิบสอง เท่านะครับ ซูมสุดสูงสุดนะ อันนี้มันเฉพาะ iPhone สิบสอง Pro Max ด้วยนะครับผม คือจริงๆ รอบนี้ iPhone ก็ทำให้มันซูมได้มากกว่าเดิมอีกนิดนึง เมื่อก่อนมันคูณสองนี่มันเป็น สองจุดห้า นะครับ อยู่ที่คนอีกทีนึง บางคนอาจจะได้ใช้ บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ เรื่องของการซูม อ่ะประมาณนี้ในเรื่องของซูมแล้วกัน โอเคเจนนี่ รอบนี้เนี่ย Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยซีรีส์เขาเปิดตัวมาพร้อมฟีเจอร์หนึ่ง นั่นคือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Director View นะครับผมหรือว่ามุมมองผู้กำกับ คือฟีเจอร์ที่เราสามารถถ่ายคลิปได้พร้อมๆกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังไปด้วยได้นะครับผมนี่เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมมีเราอยู่ในหน้าจอเรียบร้อยนะครับนี่แล้วเราเลือกมุมมองก็ได้นะครับ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นแบบเลนส์ wide ก็ได้ หรือให้มันเป็นเลนส์ ultra wide ก็ได้นะครับเนี่ย ปึ๊บลองกดอัดดูปึ๊บอ่า นี่ อัดบรรยากาศเนี่ย พี่กับเจนนี่แล้วก็อัดบรรยากาศด้านหลังไปพร้อมๆกันด้วยก็ได้นะครับมันจะเป็นซูมเข้าไปข้างในด้วยก็ได้นะปึ๊บอ่า โอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่สามารถเก็บบรรยากาศได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมๆกัน แบบวิดีโอปึ๊บลองกดอัดดูปึ๊บอ่า นี่ อัดบรรยากาศเนี่ย พี่กับเจนนี่แล้วก็อัดบรรยากาศด้านหลังไปพร้อมๆกันด้วยก็ได้นะครับมันจะเป็นซูมเข้าไปข้างในด้วยก็ได้นะปึ๊บอ่า โอเค มุมตรงนี้เนี่ยเราสามารถจริงๆแล้วเราเลือกได้ด้วยว่าเราจะย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองให้เจนนี่ลองถ่ายกล้องหน้าดู Samsung จะแบบว่าเหมือนแต่งมาให้นิดนึงนะดูแบบนวลๆดูแบบถูกใจคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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  ใช่ค่ะ
ดูมันก็จะนวลๆกว่าของ iPhone มันจะโทนเหลืองๆนิดนึง
ใช่ ใช่
อืมนะครับผมแต่ว่ากล้องของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยกล้องหน้า สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผม detail อาจจะเยอะกว่านิดนึง
อืม
และอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับเจนนี่ที่หลายคนแบบคือถ้า test กล้องเมื่อไหร่อ่ะเขาต้องแบบ request มาตลอดทุกครั้งเลยก็คือ Story ไอ จี อืมและตัวท็อปทั้งคู่แบบนี้มันก็เลยหลายคนน่าจะอยากรู้ว่า Story ไอ จี ในตัวท็อปของ Android เนี่ยจะสามารถถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง อืมสายอินฟลูเอนเซอร์สายบล็อกเกอร์นะส่วนใหญ่เขาก็แบบสนใจในเรื่องของ Story ไอ จี เนาะเล่นใน Story ไอ
ใช่ ค่ะ
จี เยอะนะครับผมบ้านเดี๋ยวมาลอง test กันว่า Story ไอ จี อันไหนเนี่ยจะถ่ายออกมาแล้วดู smooth ดูลื่นกว่านะครับผมไปถ่าย Story ไอ จี จากตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็น Story ไอ จี นะครับผ่านตัวของ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับผม อ่า โอเค อีกหนึ่งเรื่องของไฮไลท์ใน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผมนั่นคือเขาบอกว่ารอบนี้เขาปรับเซ็นเซอร์มาเก็บแสงได้ดีขึ้นนะครับผมทำให้การถ่ายในที่มืดเนี่ยถ่ายได้ดีนะครับเห็นภาพเห็นแสงได้เห็นเห็นความสว่างของภาพได้นะครับแม้อยู่ในที่มืดเหมือนกัน iPhone ก็เหมือนกันนะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะมาลอง test ดูว่าในการถ่ายภาพในที่มืดเนี่ยสีสันจะออกมาเป็นยังไงไปเดี๋ยวมาลอง test กัน ตอนนี้ก็ออกจะมืดๆนิดนึงนะครับผมเห็นไหมครับว่าขึ้นถ้า iPhone เนี่ยมันจะมี Night Mode แบบ auto มาเลยนะครับแต่ว่าใน Samsung เนี่ยจะต้องเข้าในโหมดกลางคืนนะครับถึงจะเป็น Night Mode ให้นะครับผม อันนี้ที่ได้ออกมานี่คือของ Samsung ก็ถือว่าค่อนข้างสว่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะสว่างมาก
อืมแต่ต้องดูเรื่อง detail อีกทีหนึ่งบางทีว่า สว่างจริงแต่ว่า detail อาจจะเก็บได้ไม่ละเอียดแต่ถือว่าก็เก็บได้ละเอียดดีนะครับผมโอเคครับก็ลองกันแทบจะครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับผมและก็เสริมให้อีกนิดนึงนะครับผมหลายคนถามเข้ามาว่า S Pen ที่ใช้กับตัวของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี ตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาเป็นรีโมทถ่ายภาพได้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องตอบว่า ตัวนี้เนี่ยไม่ support นะครับใครที่อยากให้ S Pen นะครับมาเป็นรีโมทถ่ายภาพให้ก็ต้อง อดใช้นะครับผมอาจจะต้องไปของ Galaxy Note แทนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ถือว่าลองหลายฟังก์ชันมาให้เกือบครบเลยนะครับน้องเจนนี่เนาะยังไงนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับไปบอกเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับเผื่อมีใครที่กำลังเล็งๆนะครับระหว่าง iPhone สิบสอง Pro Max กับ ตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผมว่าอันไหนมันจะเอาไปถ่ายรูปกันนะครับผมดูคลิปนี้น่าจะได้คำตอบมากขึ้นนะครับผมและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยละกันนะครับผมส่วนใครที่อยากติดตามผลงานน้องเจนนี่นะครับก็ยังติดตามได้อยู่ในช่องอาตี๋รีวิวนะครับผมยังไงฝากน้องเจนนี่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอกับน้องเจนนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ